ร้อยรักอักษรากตัญญูตามาตุเรศ ซึ่งจัดขึ้นจากการบูรณาการของสี่กลุ่มสาระการเรียนรู้ ที่หล่อหลอมเป็นกิจกรรมอันทรงคุณค่าและมีความหมายลึกซึ้งในวันนี้ กิจกรรมนี้ไม่ได้เป็นเพียงการแสดงความสามารถทางวิชาการของนักเรียนในกลุ่มสาระการเรียนรู้ วิทยาศาสตร์เทคโนโลยี คณิตศาสตร์ ภาษาไทย สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมเท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงความมุ่งมั่นของโรงเรียนกุดบากพัฒนาศึกษา ในการพัฒนาศักยภาพของนักเรียนให้รอบด้าน ทั้งด้านความรู้ ทักษะ คุณธรรม และจริยธรรม คำว่าวิทย์คณิตน้อมใจภักดิ์ แสดงให้เห็นถึงความสำคัญของวิชาการ ที่เป็นพื้นฐานสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติ ส่วนร้อยรักอักษรา สะท้อนให้เห็นถึงความงดงามและคุณค่าของภาษาไทย ซึ่งเป็นรากฐานของวัฒนธรรมและเอกลักษณ์ของเรา และสุดท้ายกตัญญูกตัญญูตามาตุเรศ เป็นการย้ำเตือนให้เราทุกคนตระหนักถึงความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระคุณของคุณพ่อคุณแม่และคุณของคุณครู ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ให้แก่พวกเรา ผมขอชื่นชมและให้กำลังใจนักเรียนทุกคนที่ได้ทุ่มเทฝึกซ้อมและสร้างสรรค์ผลงานต่างๆอย่างเต็มที่ ขอขอบคุณคณะครูและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่านที่ได้จัดงานดีๆเช่นนี้ขึ้นมาเพื่อเป็นเวทีให้นักเรียนได้แสดงความสามารถอย่างเต็มศักยภาพ บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลแล้ว ขอเปิดงานวิทยาศาสตร์ วิทย์คณิตน้อมใจภักดิ์ ร้อยรักอักษรากตัญญูตามาตุเรศณบัดนี้ และขอให้การจัดงานในครั้งนี้ประสบความสำเร็จลุล่วงด้วยดีทุกประการ ขอบคุณครับ
ค่ะ ในโอกาสนี้ กล่าวขอบคุณท่านผู้อำนวยการโรงเรียนนะคะเดี๋ยวขออนุญาตชักภาพสวยๆนะคะอีกสักหนึ่งภาพนะคะก่อนที่ค่ะลำดับการพิธีเปิดนะคะกิจกรรม วิทย์คณิตน้อมใจพักนะคะ
เดี๋ยว ถ่ายภาพนี้ยังไม่พอใจอีกเหรอเนี่ย
ยังค่ะลูกๆอ่าลูกๆสองแถวหน้า กับหลังหันค่ะลูก
ขณะนี้อยากลง
อ่าสองแถวหน้ากับหลังหันสักครู่ค่ะพ่อผอพ่อผอคือหลักศิลาที่มั่นคงให้กับลูกๆความอดทนต้องสูงนิ้วนะคะคุณพ่อคุณรามคำแหง อ่าเลื่อนชิดๆอ่าเลื่อนมาชิดๆนักไอผู้ ผู้แสดงค่ะลูกแถวแรกเลยลูกอ่าได้มีภาพนักเรียนด้วยค่ะลูกอ่านั่งพับเพียบสวยๆเลยลูก อ่านางสิบแปดอาจจะยืดตัวขึ้นอีกนิดหนึ่งก็ได้นะคะ